สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแบบจะพาทุกคนมาชมนะคะรถดัมเล็กนะคะ ที่เราพูดหลายๆคลิปว่าเราจะรีวิวให้ได้ฟังให้ได้ดูกันเนาะก็จะเป็นคันด้านหลังนี้เลยค่ะ เอยี่ห้อฮีโน่นั่นเองนะคะ
ฮีโน่ดูโทนะครับ
ใช่
หกล้อ กระบะ อะไรเอ่ยกระบะจัมโบ้มากนะคันนี้
กว้าง
กว้างมากดูดิดู
กว้างกว่า
ล้นช่วงล้อมา
กว้างกว่าตัวหัว
ดูดิเห็นไหมล้นดู ดูล้นเนี่ยเห็นไหม
รถออกมาประมาณกี่
ล้นรถมาเลย <laughs>
กี่เซน กี่เมตร
โอ้ เท่าที่วัดดูกระบะความกว้างอยู่ประมาณสองเมตรสิบเลยนะ
สองเมตรสิบ
ใช่ นะครับสองเมตรสิบเลยกระบะดัมจัมโบ้มากเลยคันนี้
อืม
นะครับเป็นฮีโน่ดูโทนะ
ใช่แล้วค่ะ
ร้อยห้าสิบแรงนะ
ใช่ค่ะก็
กระบะเป็นของอูแม็กเทเลอร์
อืม
เลขไมล์น้อยอีกแล้วรอบนี้
ใช่ค่ะ
คันนี้เท่าไหร่ของแปมคันนี้
ก็นะคะสำหรับคันนี้เนาะมันเป็นรถปีหกหกนะคะสองห้าหกหกนั่นเองนะคะราคาที่เปิดไว้หน้าร้านอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนั่นเองค่ะส่วนเลขไมล์นะคะคันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย กว่ากิโลนั่นเองค่ะ
เลขไมล์น้อยๆปีเป็นแบบแบบนี้คือ warranty คูปอง
ยังมี
อ่าอยู่ครบเพราะว่าเช็คศูนย์มาแล้ว
อ่า
นะครับนะ รอบต่อไปก็เป็นสี่หมื่นโลนะแต่ว่า อ่าอายุมันจะครบปีแล้วต้องรีบใช้ ที่เท่าเอ่อเท่าเช็คดูกับศูนย์มาแล้วก็คือวันที่ยี่สิบสามนี่ก็ เดือนหน้านะ
ยี่สิบสามเดือนหน้า
เดือนหน้ายี่สิบสามเดือนที่สิบสองนะ ครบอ่าคูปองที่สามแล้วนะสี่หมื่นโลคันนี้ก็เข้าศูนย์เช็ค ฟรีได้เลยนะครับอืม
ใช่ค่ะ ก็นะคะสำหรับราคาที่แปมแจ้งไปเนาะ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะคะจะใช้งบอยู่ที่ประมาณแสนห้านะลูกค้าส่งค่างวดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หมื่นเจ็ดพันหกสิบ งวดนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวเราไปชมรอบนอกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูภายใน
ครับผมนี่สภาพสวยเลยมาก็ล้างอย่างเดียวนะสภาพกริบ สวยจริงนะ นี่ตัวนี้ตัวใหม่นะมี มีไฟ กันชนด้วยเห็นไหม ไม่เป็นไฟ daylight นะไฟตาเหมือนเดิมอยู่ แล้วก็ภายใน ตัวนี้เป็น กระจกไฟฟ้าแล้วนะเห็นไหม
อ่าไม่ใช่มือหมุน
ไฟฟ้าใช่ครับมีล็อก ล็อกอ่าได้เป็นล็อกฝั่งนู้นไหม
ใช่ใช่ใช่
กระจกฝั่งนู้น นะแล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี ด้วย
อืม
นี่
แอร์เย็นๆนะเมื่อกี้ที่ขึ้นไปลอง
ใช่ไหม กริปเลยภายในเห็นไหมสวยกริปนี่ หุ้มพลาสติกอยู่เลยนะเครื่องมือ เครื่องมือเครื่องมือเห็นไหมยังอยู่นะ
นี่กล่องด้านหลังก็ยังอยู่
เห็นไหม เอ๊ะเห็นไหมคุณเป็นอะไรยังอยู่อยู่นะนู่นฝั่งนู้น
ยังอยู่ครบนะคะ
ไหนๆก็เปิดเบาะแล้วก็ดูเฟืองท้ายเลย
เอาเฟืองท้ายมาอยู่ตรงนี้เหรอ
คันนี้ อ่าเพจเฟืองท้ายเห็นไหม สี่จุดหกสองห้า
ปกติจะเห็นอยู่ตรงนี้
อ่ารถเล็กรถเล็กไงเฉพาะรถเล็กนี่ ก็แปดสามเจ็ดนะตัวนี้
เป็นอะไรเฟือง
เฟืองเร็วอะนะ
เฟืองเร็วนั่นเองนะ
เฟืองเร็วมีพยันด้วยมียัน
อ่า
<laughs> เจอมาแล้ว
อ่ะดูเลขไมล์ซะหน่อย เห็นไหม
เจ็ดพัน
แสงเข้าปะ
เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโล
ใช่
ภาพสวยยางเต็มยางติดรถมานะครับ นี่ดูยางดูยาง กระบะจัมโบ้ใหญ่มากเลยนะ ฝาท้ายเปิดได้ฝาข้างเปิดได้นะครับ นี่เห็นไหม พื้น เห็นไหม ผ่านการใช้งานมาแล้วนะ เดี๋ยวให้น้องแบมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องแล้วก็ยกดัมให้ดูอีกทีนะครับ
ก็มีรอยขูดรอยขีดมานิดๆหน่อยๆเนาะ
ใช่ครับนี่หัวเดิมบ้างนะครับนี่ ภาพสวย นี่ฝั่งนี้นะ รีวิวรถใหม่นะคันนี้ เอกสารก็อยู่ครบนะด้านหน้ารถเดี๋ยวให้น้องแปมหยิบให้ดูนะครับ อืม ผ้า พลาสติกหุ้มนะหุ้มหุ้มเบาะ
มา
อ่ะยกดำไปเหรอ
เอาเลยฟังเสียงเครื่องด้วยเลย
เอาได้เลยมาคันนี้ก็เหลือติดฟิล์มให้นะฟิล์มใสมากเลย นี่เอกสารหน้ารถนะเนี่ยเห็นไหม นี่เอกสารหน้ารถอยู่ครบเลยนะครับ การันตีขอเอกสารหน้ารถดูหน่อย นี่นี่นี่ขอนี่ นี่เห็นไหม นี่ รอบต่อไปสี่หมื่นกิโลนะลูกค้าเห็นไหมเขาเขียนบอก นี่เห็นไหม อ่ะน้องแปมยกดำให้ดูเลย แบตเตอรี่ก็ติดรถมาเลยนะคันนี้ แทบจะไม่ต้องเก็บงานอะไรแล้วคันนี้นะครับ อ้าว เร่งเพื่อ
อ้าวไม่ได้ฟังเสียงเครื่องก่อนเหรอ
โอ้ยไม่ขนาดนี้ นึกไอเราก็งงอยู่ปั๊มเร่ง เร่งอารมณ์หรือเปล่าเนี่ยโอ้ ไม่ต้องเร่งอารมณ์นะรุ่นนี้นะ โอเคดับได้เลยครับเดี๋ยวเลย บางดูเครื่องอยู่ ใส่กริ้งนะ เอ็น โอ ซี ซี นี่ ใต้ดำ สวยกริบนะ สวยกริบสวยกริบ ก็มีเก็บสนิมนิดหน่อยนะครับ นี่ กระบะผ่านการใช้งานมานะครับ วิ่งดินวิ่งหินนะครับ นี่กระบอกดำเอ๊ะ มีกระบอกแล้วมี มีบอกนี่ขนาดนี้นะ ก็ นี่ของโลกนะ กระบอกกระบอกดำขนาดเจ็ดสิบมิลนะครับ นะ สามารถรับหนักได้เท่าไหร่เนี่ย หกถึงแปดหรือเปล่าหกถึงแปดตัน นะ กระบอกก็ถือถือว่าใหญ่นะ กระบอกดำนะครับ
ยกให้แล้ว
สีเลี่ยมกริป อ่ะ เป็นยก ให้ดูเครื่องเลยเห็นไหม ดูหม้อน้ำพัดลมเลย เลี่ยมกริบเลยนะ นี่พร้อมใช้งานเลยคันนี้นะครับ พร้อมใช้งาน น้องแบมหาอะไร
ฮะ
หาอะไร
ลองดูว่ามันจะอยู่ตรงไหน
อะไรหาอะไรอ่ะ
เลขเครื่องอ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่
<laughs> เลขเครื่องอยู่ข้างหน้าดิ นี่เลขเครื่องอยู่ตรงนี้
หาอยู่
นี่เลขเครื่องอยู่ตรงนี้นี่ นี่ นะ ใต้ใต้หัวเก๋งนะครับดู สวยงามนะครับ
ลืมลืมว่ามันอยู่ตรง
บอกกันเลยว่าคันนี้ไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะ เหมือนเดิมครับราคา มาดูรถถูกใจเดี๋ยวมาคุยกันอีกที นี่ละคือราคาเราตั้งไว้หน้าร้านนะครับ นี่ดู มันโทเก่งครับนี่สวยกริบนะ นะครับ
อะ
ตอนนี้ หกล้อดัมสามคิวมีแค่นี้แค่หนึ่งคัน
หนึ่งหนึ่งคันใช่ค่ะ
ที่เหลือก็เป็นดัมใหญ่แล้วก็ดัมกลาง
ใช่ ใช่แล้ว
นะครับ
ก็ดัมกลางตอนนี้เราก็เหลืออยู่เป็นคอกสูงคอกสูงอีซูสองร้อยสิบหนึ่งคันนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวคูโจ้เอ่อร้อยเจ็ดสิบแรงหนึ่งคันนะคะแล้วก็
แล้วก็มีอีกคันหนึ่งนะ คันหนึ่งเป็นอีซู สองสองร้อยสิบคันนั้นมีระบบลากลูกด้วย
อ๋อเพิ่งเข้ามา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันนั้นรีวิวให้ดูคันนั้นราคาถูกมาก
อ่า ใช่
ไม่ถึงล้านอ่ะ
อ่าได้
ปีเท่าไหร่ปีหกหกด้วยนะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่คันนั้นเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะคลิปหน้านะครับ
ได้เดี๋ยวรอรถมาก่อน
ใช่ครับ
นะคะ ก็นะคะลูกค้าท่านใดที่หาหกล้อไซส์เล็กอยู่นะคะณตอนนี้ทางเราก็มีหนึ่งคันที่เข้ามานั่นเองนะคะ สามารถแวะเข้ามาชมรถได้นะคะ ที่เต็นท์เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองนั่นเองค่ะ หรือนะคะ โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์แปมแล้วก็เบอร์พี่ทิพย์เนาะเบอร์แปมจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สาม ค่ะ ห้า เก้า ห้า สี่ สี่ สอง แปด นะคะ ส่วนเบอร์พี่ทิพย์จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สี่ ค่ะ หรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมทั้งของคันนี้แล้วก็รถคันไหนที่อยู่ในร้านที่เห็นในคลิปนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้เลยค่ะไลน์จะเป็นไลน์ ไอ ดี นะคะ ตัว at หนึ่งแปดเจ็ด เค แอล เอ็ม โอ เอช นั่นเองค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิปอีกหนึ่งรอบนะคะ
ครับผมอ่ะ เอาหัวลง เราจะมาเอาดัมลงกันบ้างนะครับเดี๋ยวแปมไม่ได้เอาหัวลงรอให้ดูกันชนนิดนึง ดูความใสเขาสิ ความใสเขา โอ้โห แบบหาแบบเม็ด เม็ดหินเม็ดทรายอ่ะกระเด็นใส่กันชนอ่ะมีแค่ตรงนี้ตรงเดียวลูกค้า เนี่ย เท่าที่ดูมีแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะจุดตรงนี้เลย ตรงตะขอลากเนี่ยตะขอลากก็ยังไม่เคย ผ่านการลากมาเลยนะ โอ้ไฟกันชนเป็นตีตาย ตีตายโตโยต้าด้วยนะครับ เนี่ย ไฟกันชนตีตาโตโยต้า เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้ นี่เนี่ยโอ้โตโยต้าฮีโน่ตรงนี้อ๋อนี่นี่ฮะ
นี่
นี่ ยก อ่าอะไรยัง
เอาลง
ล็อกหัวเก๋งแล้วยัง
มาแล้ว
มาเดี๋ยวดั้มลงครับลูกค้า โอ้โหนิ่มมากเลยนะ จะขับหรือเปล่า ในใจเขาอยากขับหรอ
ฮะ
อยากขับหรือเปล่าล่ะ
เอาไว้ก่อนได้ไหม <laughs> กลัว
<laughs> นะครับนี่ ส่วน อ่าคอกด้านบนนี่คือถ้าอยากได้เดี๋ยวสั่งเราได้นะเพราะต้นมาไม่มีไม้ไหม ตรงนี้
สั่งเพิ่มได้เนาะ
ใช่เดี๋ยวทำให้ได้ตรงนี้ รู้สึกว่าจะไม่มีฝั่งนั้นก็ไม่มีแล้วก็ท้ายก็ไม่มีมาด้วยนะ
ไม่มีทั้งสามด้านเลย
ใช่ครับ นี่สภาพสวยงามพร้อมใช้งานเลยแหละคันนี้
ใช่แล้ว
ถ้าแบบลูกค้าอยากได้แบบกระบะจัมโบ้จริงใหญ่จริงกระบะคันนี้
ก็ มันมีนะคนที่หาแบบไซส์กระบะกว้างๆแต่ว่าอยากได้ไซส์รถเล็กเพราะว่าเขาจะไปขนแมคโครเล็ก
อ่ะขึ้นได้สบายได้ขึ้นได้สบาย
สบายเลยคันนี้
น่าจะภายในน่าจะประมาณสองเมตรอ่ะพอดี เพราะว่าวัดนอก
สองเมตร
หักล้างกันประมาณสักข้างละห้าเซน ในประมาณสองเมตรพอดี ขึ้นแมคโครเล็กได้สบาย นำคันนี้นะ อืม ครับ
ก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแปมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเชคแชมป์ มอเตอร์นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาอัปเดตรถใหม่ๆที่เข้ามาในเต็นท์ให้ได้ดูเรื่อยๆนะคะไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ